ดูแลรีสอร์ทที่เชียงใหม่แบบประสบการณ์เป็นศูนย์ EP ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ไปเก็บเมล็ดกาแฟกันจ้า ช่วงนี้ก็เข้าฤดูของชาวบ้านที่หมู่บ้านปางไฮเขาเริ่มไปเก็บเมล็ดกาแฟกันแล้วนะคะ เป็นช่วงหน้าที่แบบว่าเมล็ดกาแฟออกดอกกำลังดีเลยค่ะ ถ้าใครเคยดูคลิปตอนเก่าๆของปุ่นนะปุ่นจะพูดถึงบ่อยมากว่าในหมู่บ้านปางไฮตำบลเทพเสด็จเนี่ยเป็นแหล่งปลูกกาแฟอาราบิก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เพราะฉะนั้นกาแฟที่นี่จะหอมอร่อย ใครผ่านมาเนี่ยก็อย่าลืมแวะมาทานกาแฟที่นี่กันนะ ระหว่างทางที่ไปอยากบอกว่าอากาศที่ปางไฮเนี่ยเย็นสดชื่นมากๆเลย แล้วดูบรรยากาศสิทุกคนดีมากๆด้วยนะ ระหว่างที่ขับไปเนี่ยจะเห็นหมอกตามแนวทิวเขาแบบนี้เลยนะคะ อากาศเย็นสดชื่นมากๆ บอกเลยว่าอยากให้ทุกคนมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ ยิ่งช่วงนี้อากาศหนาวเลยนะที่ปางไฮอ่ะ ขับมาไม่ไกลก็มาถึงแล้วนะคะ วันนี้มาที่สวนของจอยนะ ก็เป็นสวนปลูกกาแฟนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวต้นกล้ากาแฟที่เขาเพาะไว้เพื่อเอาไปปลูกเนาะ พอมาถึงก็เจอเลยนะคะ เมล็ดกาแฟงามมากๆเลย อย่างสีแดงๆแบบนี้ก็คือเริ่มเก็บได้แล้วนะคะ อันนี้เป็นการมาสวนกาแฟครั้งแรกของปุ่นเลยนะ ตื่นเต้นนะคะกับครั้งแรกเพราะว่าเคยเห็นเมล็ดกาแฟต้นกาแฟแหละ แล้วก็รู้ว่าที่นี่เป็นแหล่งปลูกกาแฟแต่ไม่เคยเข้ามาดูเลยนะว่าในสวนเนี่ยเขาเก็บกาแฟกันยังไง แล้วก็พอได้มาเห็นสวนจริงๆ คือโอ้โหดกมากงามมากเลยนะคะ อย่างเขียวๆแบบนี้ก็คือยังเก็บไม่ได้นะ ยังไม่สุกดีนะคะ จากนั้นก็คือเดินเข้าไปดูเรื่อยๆ คือเป็นต้นกาแฟหมดเลยนะทุกคน ทางเดินก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าต้องระวังนิดนึงแต่อันนี้คือเจบอกว่าสวนของจอยนี่คือใกล้ถนนใหญ่ที่สุดแล้วก็มาง่ายที่สุดแล้วนะคะ ในบรรดาแบบรอบๆเนอะที่อื่นเขาก็จะต้องขึ้นเขาเข้าไปลึกกว่านี้อะไรแบบนี้นะ ซึ่งที่นี่ถือว่าเดินทางมาง่ายนะคะเจก็เคยเก็บกาแฟในสวนมาก่อนนะคะ บอกว่าเป็นอะไรที่สนุกเพลินมากๆเลยนะ ยิ่งเวลามันดกๆนะคะ ช่อไหนเนี่ยรูดปื๊ดรูดปื๊ดออกมาได้แบบนี้เต็มเลยนะ เมล็ดกาแฟก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ ส่วนตัวปุ่นว่ามันเหมือนผลไม้เลยนะ บอกว่าสวนกาแฟของจอยคือวิวดีมากล้อมรอบด้วยทิวเขาหมดเลยนะคะ ระหว่างเดินไปก็คือชมวิวไปแบบเพลินมากๆเลยนะ เท่าที่ดูตอนนี้ก็มีที่ยังเขียวอยู่เยอะอยู่เหมือนกัน แล้วก็ที่สุกแล้วก็เยอะเหมือนกันนะคะ คือสวนของจอยเนี่ยขึ้นไปอีกเยอะๆๆๆเลยนะ ระหว่างทางก็ช่วยเขาเด็ดดูนะคะ ก็จะลองแสดงฝีมือเด็ดดูบ้าง เฮ้ยมันไม่ง่ายนะทุกคน คือมดแดงแบบมดคันไฟอะเต็มเลยนะคะ โอ้โหชักมือออกแทบไม่ทัน <laughs> คืออยากบอกว่าต้อง safety พอสมควรนะ เวลาเข้าป่ามาเก็บกาแฟอะไรแบบนี้นะคะ จะเห็นว่าคนที่เขาเก็บแบบเป็นมืออาชีพแล้วอ่ะ เขาจะแต่งคุมกันเป็นไอโม่งอะไรแบบนี้เลยนะ เพราะว่าทั้งแมลงทั้งมดทั้งอะไรอย่างเงี้ยทำให้รู้ว่าการเก็บเมล็ดกาแฟนี้ก็ไม่ได้ง่ายนะคะ รวมถึงการที่ process ออกมากว่าจะได้เป็นกาแฟหนึ่งแก้วให้ทุกคนกินเนี่ย ก็คือเก็บเมล็ดมาแล้วก็ต้องมาตาก ตากเสร็จก็ต้องมาคัด คัดเสร็จต้องเอาไปคั่วนะคะ กว่าจะเป็นเมล็ดกาแฟห อมๆให้ทุกคนได้กินนี่ก็ลำบากเหมือนกันนะคะ ยิ่งปุ่นเคยเห็นตอนที่เขานั่งคัดเมล็ดกาแฟกันโอ้โหคัดกันจนตาแตกเลยนะ ก็เป็นอะไรที่ต้องใช้เวลาเหมือนกันนะคะ ก็เข้าใจเลยนะคะ ว่าทำไมกาแฟถึงแพงนะ แล้วยิ่งเจบอกว่าปีนี้เมล็ดกาแฟเนี่ยราคาขึ้นด้วยนะ เจชี้ให้ดูนะคะ อันนี้เป็นเมล็ดกาแฟพันธุ์เมล็ดสีเหลืองนะ ซึ่งเมล็ดสีเหลืองเนี่ยจะหายากกว่า แล้วก็แพงกว่าเมล็ดสีแดงนะคะ อันนี้ก็จะแบบมีน้อยค่อนข้างแรเนาะ ส่วนใหญ่เราจะเห็นเป็นสีแดงๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เมล็ดบางอันเนี่ยมันจะแตกแยกแบบเนี้ย มันเป็นเพราะว่ามันโดนฝนเยอะเนาะ ซึ่งเขาก็ต้องรีบเก็บนะ เพื่อไม่ให้มันเม็ดเนี่ยมันเน่าเร็วอะไรแบบนี้นะ มันก็จะมีเม็ดที่ดำๆอันนั้นก็จะใช้ไม่ได้นะคะ ส่วนเม็ดที่ใช้ได้ก็จะแดงๆแบบเนี้ย กลิ่นมันเหมือนแบบพวกผลไม้เปรี้ยวๆอะไรแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีความเป็นกาแฟแบบนี้เลย ซึ่งอย่างที่บอกนะคะ เราเก็บมาแบบนี้แล้วมันก็ยังใช้ไม่ได้เนอะเขาตรงเนี้ยเขาจะเรียกว่าเชอร์รี่ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะต้องเอาไปตากอีกทีนะคะ วันนี้ก็สนุกมากๆเลยนะคะ ได้มีโอกาสเข้าสวนมาดูเขาเก็บกาแฟกัน ซึ่งเป็นอะไรที่ปุ่นอยากมาดูนานมากๆแล้วนะ ใครที่มาปางไฮก็อย่าลืมแวะมาทานกาแฟนะคะ เพราะเมล็ดกาแฟที่นี่อร่อย แล้วก็มีคาเฟ่เพื่อนๆเลือกทานหลายร้านเลยค่ะ ปางไฮช่วงนี้หนาวมากจ้า เมื่อคืนโคตรหนาวเลยทุกคน อากาศคือเย็นมากๆแล้วนะคะ เข้าสู่ช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนแบบนี้ก็คือหนาวประมาณสิบกว่าแบบนี้เลยนะ แล้วจะหนาวลงอีกเรื่อยๆเลยนะ อยากให้เพื่อนๆมาสัมผัสอากาศเย็นๆแบบนี้กันนะคะ มาปางไฮเชียงใหม่อย่าลืมนึกถึงเรานะ Chertarn Homestay ที่พักติดลำธารค่ะ